เป็นพระที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับผม พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานใหญ่ยุคแรกนะฮะ เป็นพิมพ์เล็ก ซึ่งค่อนข้างที่จะหายากสุดๆนะครับผม องค์นี้นะฮะ ดูฮะ เล็กมาก ไม่ใช่คะแนนนะครับผม เห็นไหม มีเส้นด้วยครับผม วงแขนแล้วก็พระเศียรท่านเห็นไหมครับ แล้วก็มีระฆังด้วย หายากนะครับ องค์นี้หายาก สุดยอดมากองค์นี้ ถือว่างดงามมากๆนะครับเพื่อนๆ เห็น เห็นไหมครับ ผมให้ดูด้านหลัง เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ แต่ไม่ถึงกับคะแนนนะฮะ เห็นไหมข้างหลังเนี่ยมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงคราบแป้ง งดงามสุดๆครับผมองค์นี้ องค์นี้นี่ขึ้นคอประจำ ประจำ เอ่อ ผมเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ทุกคนใฝ่ฝันมากๆ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะฮะ เห็นไหม เส้น เห็นไหมครับ เนื้อรอยยุบตัว งดงามมากๆครับผม องค์นี้จะเป็นยุคแรกของพระสม สมเด็จวัดระฆังเลยนะครับผม เห็นไหมครับ งดงามนะครับ เห็นไหม รอยบิตัวทุกอย่าง รอยยุบตัวครับผม ขึ้นคอครับองค์นี้ เดี๋ยวผมต้องหาอีกสององค์นะครับ ที่เป็นพิมพ์รองนะครับ ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ